ห้า อาหารครับที่จะทำให้ท่านเนี่ยหลับสนิทแบบสุดๆหลับง่ายแบบสุดๆและเผาไขมันแบบเร่งด่วนลดพุงไวมากๆ สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องห้าอาหารครับที่จะทำให้ท่านเนี่ยหลับสนิทแบบสุดๆหลับง่ายแบบสุดๆนะครับและเผาไขมันแบบเร่งด่วนลดพุงไวมากๆครับโอ้โหยอดแบบสุดๆเลยนะครับไม่ใช่แค่หลับสนิทนะครับการเผาไขมันในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นรอบเอวไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นที่ตับทำได้หมดเลยนะครับฟังแล้วเวอร์จริงๆแต่มันเป็นไปได้ครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งครับคราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปครับห้าอาหารนะครับที่จะช่วยให้ท่านนอนหลับสนิทตลอดทั้งคืนและเผาไขมันของท่านแบบตลอดคืนไปพร้อมๆกันเลยครับสุดยอดแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับบทนี้นะครับต้องบอกงี้ฮะว่าถ้าท่านนอนไม่ดีนะครับจะมีฮอร์โมนสามตัวเนี่ยมีปัญหาหนึ่งคือคอร์ติซอลสองคือ growth hormone สามคืออินซูลินซึ่งถ้าฮอร์โมนสามตัวนี้มีปัญหาปุ๊บระบบเผาผลาญท่านพังทันทีนะครับพังทันทีเพราะนั้นถ้าท่านอยากจะหุ่นดีไปตลอดชีวิตนะครับท่านจะต้องนอนให้ดีนะครับถ้าท่านนอนไม่ดี ชีวิตนี้ไม่มีทางหุ่นดีไม่มีทางสุขภาพดีโอเคครับคราวนี้ครับมาดูกันครับว่าสารตัวไหนครับที่จะทำให้เรานอนหลับดีมีอยู่ห้าตัวหลักๆนะครับหนึ่งทริปโตเฟนสองซีโรโทนินสามกาบาสี่เมลาโทนินห้าแมกนีเซียมนะครับถ้าอาหารกลุ่มไหนเนี่ยนะครับมีสารห้าตัวนี้จะทำให้นอนหลับดีแต่ปัญหาคืออาหารที่มีสารห้าตัวนี้เช่นกล้วยแบบนี้มีสารห้าตัวนี้เยอะเลยท่านกินแล้วจะนอนหลับดีแต่ปัญหาคือเขามีน้ำตาลสูงพอท่านทานเยอะเกินไปร่างกายมันหยุดเผาผลาญไขมันไงกินมากไปเบาหวานก็ขึ้นดังนั้นเนี่ยอยากนอนหลับดีแล้วอยากผอมด้วยต้องกินห้าสิ่งนี้ครับชนิดแรกนั่นก็คือไข่นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มไข่ทอดไข่ดาวไข่เจียวไข่นึ่งได้หมดเลยแต่น้ำมันที่ใช้ต้องเป็นน้ำมันจากธรรมชาติไม่เอาน้ำมันพืชผ่านกระบวนการนะครับเพราะว่าการอักเสบในร่างกายจะสูงนะครับ ไข่เนี่ยนะครับมีโปรตีนสูงกินอิ่มไม่หิวง่ายและมีสารทริปโตเฟนสูงทำให้เราหลับได้ดีและช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อระบบเผาผลาญดีนะครับควบคุมอินซูลินได้อย่างยอดเยี่ยม growth hormone หลั่งดีคอร์ติซอลฮอร์โมนหลั่งต่ำจัดไปวันละ สองถึงสาม ฟองสบายๆนะครับมาต่อกันข้อที่สองครับนั่นก็คือปลาที่มีไขมันสูงครับไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนนะครับปลาทูโอเคไม่มีปัญหาหรือว่าปลาน้ำจืดเช่นปลาทับทิมก็สามารถที่จะทานได้ครับปลาเนี่ยนะครับจะมีโปรตีนที่สูงและเป็นโปรตีนชั้นดีมีไขมันดีนะครับวิตามินดีโอเมก้าสามทริปโตเฟนแล้วก็ซีโรโทนินนะครับหลับดีอิ่มดี ร่างกายแข็งแรงดี กล้ามเนื้อฟูนะครับ ออกกำลังกายแล้วกล้ามเนื้อฟูนะครับทำให้ระบบเผาผลาญนั้นยอดเยี่ยมนั่นเองครับ โปรตีนที่ดีคือโปรตีนที่มาจากธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่โปรตีนที่ป่นมาเป็นผงแล้วบอกว่าดูดซึมเร็ว เพราะยิ่งดูดซึมเร็วเท่าไหร่ ร่างกายท่านดื้ออินซูลินเร็วเท่านั้นนั่นเองครับ มาต่อกันข้อที่สามครับ นั่นก็คือผักใบเขียวครับ ผักใบเขียวโดยเฉพาะตระกูลกระหล่ำนะครับ เป็นผักที่มีโปรตีนสูงเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ ยังไม่พอครับ ยิ่งเขียวเท่าไหร่ แมกนีเซียมยิ่งสูงเท่านั้น ตัวแมกนีเซียมเนี่ยหลับดีขับถ่ายดีชีวิตดี เพราะฉะนั้นผักใบเขียวทานเต็มที่ทานเท่าไหร่ก็ได้ต่อวันนะครับ เอาให้สุดๆไปเลย แต่ถ้าผักแป้งสูงๆนะครับ อย่างเช่นหัวเผือกหัวมันน้อยเข้าไว้ก็จะดีต่อสุขภาพในระยะยาวนั่นเองครับ ต่อข้อที่สี่ครับ นั่นก็คือมะเขือเทศครับ มะเขือเทศเนี่ยถือเป็นพืชผักแป้งต่ำชนิดหนึ่งนะครับ มะเขือเทศ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตแค่ สาม กรัมเท่านั้นเอง แถมยังมีไลโคปีนที่สูงปี๊ดดีต่อสุขภาพแบบสุดๆนะครับ ตัวมะเขือเทศเนี่ยนะครับมีเมลาโทนินสูงมากๆ เมลาโทนินที่เราต้องไปซื้อเมลาโทนินสกัดนะครับ ขวดหนึ่งห้าร้อย ขวด หนึ่งพัน เอาตังค์ไปซื้อมะเขือเทศกินดีกว่านะครับ จะกินดิบก็ได้กินสุกก็ได้ เอาที่ท่านชอบนะครับ และมาข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ห้าครับ นั่นก็คือถั่วเปลือกแข็งชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอลมอนด์ พิสตาชิโอ วอลนัท แมคคาเดเมีย นะครับ หรือว่าถั่วลิสงก็ตามทีได้หมดนะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้นะครับ วันหนึ่งไม่เกิน หนึ่งกำมือครับ มากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี การกินบอกว่ากินถั่วเท่าไหร่ก็ได้นะ ชาวคีโตบางท่าน กินมันเท่าไหร่ก็ได้ กินถั่วเท่าไหร่ก็ได้ บอกเออไม่ได้อะมาเรียนรู้ให้ถูกต้องนะ อันตรายนะครับ อันตรายนะครับ งั้นถั่วนะครับ โดยเฉพาะถั่วเปลือกแข็งเนี่ย มีโปรตีนที่สูง มีไขมันดีที่สูง รวมทั้งมีเมลาโทนิน มีทริปโตเฟนที่สูง ทำให้ท่านหลับดี กล้ามเนื้อขยาย ร่างกายรู้จักการเผาผลาญไขมัน อินซูลินไม่โดนกระตุ้น โกรทฮอร์โมนหลั่งดี และคอร์ติซอลฮอร์โมนหลั่งต่ำ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ดีแบบสุดๆ และนี่ก็คือ ห้า อาหารครับ ที่จะช่วยทำให้ท่านนอนหลับดีอย่างคาดไม่ถึงนั่นเองครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย